คือคนอนั้น่วะนี้เอ้เจ๊ทนะเจือเลยเจอทางบ่เจืออะน,นิ่งๆไม่หงังฮะจาไปอันนี้นดีใจบ่ดีใจอ้าขอบคุณคุณลุง กับทักไทยสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบูสสู่สุขคนตอนนี้พ่อก็มาอยู่ที่โลตัสสวัสดีสวัสดีค่ะสบายดีตดี๋วนี้เราอยู่ที่โลตัสแล้วคนตกเนาะไปเอายามาแล้วก็จิมาโลตัสฝากทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดโอเดเพื่อจะบริพาดคลิปต่อไปมี่ยยง หมอไลา์สดใสเนาะคอมเป็นบางอย่างใช่จังหวัดใดคนตกบ่ผุนเป็นอะไรกับดึ้งไปไหมป้าใช่กับผุนดีใจผุนตึ้งกินก็ต้องเข้านอนจ้ะดีใจที่นี่ไปไปไปคนตกคนตกดีใจที่ได้กินเคเอฟซีจะได้ไปกินเคเอฟซีแล้วเนาะ เวลาเราเลือหน่อยได้ไหมบ่มีเวลาไล่เด้อบ่ได้กิสรถบ่ได้เล่นคือตอนไปน้ำนางพูดแต่ไหาต้องส่งน้ำฉันจะเอาน้ำที่เป็นหน้าเป็นเคเอฟซีเนาะไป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 บ่มีเวลาเลยได้เวลายังเรยอหน่อย เซตตินเลยเซตตินเลยอ่าเซตเก็บปุ๊บมันเซตตินี่นี่ไปก,ก่อนแม่พาสายยังบกไปกันก่ตกใจตกใจนี่นี่นี่คคเข้า KFC ก่นอ,กนอนนี่มี KFC ไคลน์คคเลยไคลน์เลย

คุณเจ็ดเจ็ดได้แล้วค่ะดูดูดีให้ดีดีก่อนหรือว่าเป็นนั่งก่อนเป็นนั่งก่อนแล้วก็เล่นได้ไหมอ๋อต้องสั่งตรงนี้ใช่ไหมคะอ๋อโอเคคั่งอ่อเขาใส่อันนี้เนาะนี่คืออะไรหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเดือบอ๋อเขาใส่อันนี้แน่ใจโบดบเบงเจนดีเลยแน่ใจอันนี้เนาะบิงดิงบูบูจะเอาเอาอันนี้บอก นนนหนึ่งร้อยสี่สิบก้เอาเอาตัวนี้เนาะอันหนึ่งตัวนี้แล้วก็อันนี้อันนี้ยเอาอ่นเอาะเปตัวด่าะเอาค่ะนี่นำ<อ>ป้าด้วยไปย,ยังไม่ได้เลยเื <c oughs> ย่อยป้าหน่อยเร็วเรว อันนี้ร้อยเก้าเก้าคุณอันอันนี้ต่างกันเนาะอันนี้กันี่มีต่างกันต่างตรงนี้เนาะอ่อของลิงกับข้าใสลิงสองชิ้น อเอาเอาอันนี้เฟรนซายเฟรนซายกับอ,อันนี้เฟรนซายกับอะไรโอเคค่ะอ่าจะเป็นจเนาะจะนั่งรอก่อนนะ เด๋อแล้วนั่งค่ะมาเร็วๆอันนี้ผ้ากันเปื่อนบอกกันเปื้อนเอาเลยโอ้บาร์แมนเนาะโอ้โหของแถมบ้าว้าวดีใจไหมเย่ดีใจมากๆที่บาร์แมจะเดินมาจัิงๆเดินมาันละนี่คนนี้คนละคิดก็ปลาไปคิดกบควร อตัวนี้ใช่ไหมคะอาสองถาดนะคะอสองถาไปยกไปดีดูกหุอ้ว <c> น <oughs> เนาะอ้เนอ้วไปดอายกกันไปก่อนอันนี้ของป้าสองถาดอ๋อขอบคุณค่ะ ลิงลิงเลยมองปลาม,ม,มึนีน้อันนี้อ,นอ,นนอันนี้ของลิงลิงขนาดนี้มันเมียนนี่ดูกินน้ำตาลเลยเดอ้อดูเลยเดี๋ยวนี่ปลาใส่ปลาใส่ยืนิ้<อ>าาานทาก่อนเดอเ้อจะเข้าห้องน้ำไหมน่ะเข้าห้องน้ำก่อนแล้วค่อยมากินลิง<อ>ลิงนลิงลิงไปนำปลาออกก่อนไปเข้าห้องน้ำแล้วไปนิ่งจิงพาปลาใส่ไปไปดูเลยไปเขาไปสองคนก่อนปลาใส่ยูดนิ้ทาก่อนเด้อลูกเด้อโอเค ไปไปห้องน้ำล้างมือก่อนแล้วค่อยกินอ่ะอันนี้เอาไว้เดี ille ille ๋ยวไปเร่งเรื่ไปห้องน้ำอ่าก็ใส่ยุนิธาลูกก็ใส่ยุนิธาก่อนเด้อแล้วบัดนี้นใคให้เร่งเรื่มาส่งเด้อไปเรื่งเรืบองโอเรื่งเย็นอ่ะอู้ยเย็นด้วยไปไปทงนี้ไปห้องน้ำเขาบอกว่าเย็กได้อะไรจับกระแต่ตอน เร็วเร็วค่ะถ้าฉันขออะไรเธอจะให้ไหมเธอบอกว่าถ้าอยากอก็บอกฮะอะไรมีอย่างนึงเธอบอกว่าถ้าฉันอยากได้อะไรก็บอกเลยไปฟาใส่ท่ามาแบบนี้แบบนึงยังจือบอกชื่อให้หนูได้ไหมชื่ออยู่ที่ซื้ออะไรซื้อมื่อ ซื yeah. yeah, huh? oh. so long, ้อย่งมาทางนี้เออให้เป็นห้องน้ำเขาบอกว่าแค่ได้อะไรก็พูดกับเธออะไนะจะซื้อให้ฉันโอ้ห้องน้ำก่อนไปตัวเป็นแรงเออไปแล้วใส่สบู่อะไรเละใช่ใช่ฮะไปแล้ว กูหลังมากคุณ uh ม oh. so ึอว้าทำไมบอฮะ่อนไปสนแล้ว คือคนนออันี่วันนแบบี้เจอใครละเจอเลยจือทางบอกเืออ่ะอนิ่ไม่หงั้นอวไาอันนี้ไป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 ,ไปไปยังบกเข้าห้องนั่งเพื่อไปกินเฟรชซี่ก่อน ตักไปไๆเร็วอื้ได้พามาทางนี้เลยชื่ออ่ะชื่อแหละชื่อบทหางจืจ้อำสนองไปฟ้าไสท้าพี่นุ่งพาฟ้าใสมาเด้อชื่อบ่ไปทางนั้นแล้วก็ไปเข้าหั่น ไปน้องกันแม่โทรมาพ่อผมเพ่ไปซึ้อฮะผมเพ่ไปซึ้ดึิงลิงซื้อโออีเวนโอตัวเมืองนี้เราไปห้องน้ลเมื่อกี้ล้างมือแหละล้างมือแล้วก็ไป

anay, anam pon anam kekon ten pok, oh nan reo oh, ni papayet pen ha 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 ก็เบาเบาลุกโอ้ลิกเลยโอ้ลิถ้ามันเต็มแล้วก็เอาเอาออกนั่นก่อนเอาออ๊กที่มีกันไรนเขาต้องจับอะไรนะดูนั่นเลยไปเอายิ่งยังเลยน่าจ้าอีกอะเอาแป๊บซิสิเอาเอาลองแค่โดนเส้นหนะเออโอ้โห แกยิงยินลูกมาบ่าวยังยังโอ้เอาอีกอ่ะอม่ใจสิวายอารองก็ได้ปะออนอารองใจสิวายได้เล้ะคุยเอานงหนึ่งลูเออกับสี่หละ โอ้โหมันมีน้ำตาลอ๋อไม่มีน้ำตาลอันนี้มีอันนี้มีน้ำตาลป้ดหรออ่ะลอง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 กดอันลองลองกดดูกดคุณเกี้เลยกรใสกระใสมะแล้ว อ่าเดี say, ๋ยวกาใส่กดอีกแน่มันน้อยเดียวได้กดเลยกดอีกคอไม่ใส่ได้จะใส่ทอมดอกคอมันแบบนีพูคุณไปแอบคุณบอกตอคอมันกอนใสมกัลยทนลองกดอีกบั้งเออ ขอบคุณนะคะไปอ่าเริ่มเป็นละเริ่มเป็นละมิ่งเริ่มเก่งแล้วเ้อเริ่มมิ่งนะปาดผุนผุนนิ้วสั่งเลยเนาะจิ้นสบายตามสบายเลยนะเพราะว่าโดมัน แม่โดมอนจะไปอ่พ่อโดมอนรับโดมอนแล้วแม่โดมนรอนรอรอรับพวกเราอยู่เดี๋ยวเราจะสั่งเคเอฟซีไปฝากโดมอนมด้วยหาลองกินลองกินเออกริงเริ่มเก่งแล้วบะนี้อ,อันนี้อันนี้เอาที่ตูน้นี่ใส่นี้แล้วก็เอาน้ำพันธุ์ใสนี้แล้ว Se apa saya menang sana Se apa Oh,